สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ทำหมูกรอบอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาค่ำๆมืดๆนะครับ เราก็จะทำหมูกรอบในสูตรต้มตากอบทอดนะครับ อันนี้เป็นหมูที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ แล้วบั้งเป็นเส้นตามขนาดต้องการนะครับ แล้วเราก็นำไปแขวนให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะครับทุกคน แล้วเราก็เอามาวางบนตะแกรงแบบนี้นะครับ เปิดพัดลมเป่าในบ้านนะครับ เนื่องจากเราทำตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะใช้เวลานี้เป็นการทำให้หนังหมูแห้ง โดยการตากพัดลมไว้ทั้งคืนอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน เราตากในบ้านในห้องกระจกอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวแมลงหรือสัตว์อะไรจะเข้ามาได้นะครับ สำหรับคนที่ทำกินเองนะครับ ทุกคน วิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับ เราไปซื้อหมูมาตอนเย็นนี่นะครับ เราก็ทำตอนช่วงหัวค่ำต้มแล้วนะครับ แล้วก็เอามาตากพัดลมแบบอย่างนี้เลยครับ ตอนเช้ามาก็พร้อมทอดเลยนะครับ หรือเราจะเอาไปอบอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเอาไปอบอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอให้สีของหนังหมูนั้นมันแห้งดีนะครับ เราจะได้เอาไปทอดแบบฟูๆตามที่เราอยากทานได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบกินหมูกรอบ ชอบทำหมูกรอบกินเองนะครับ ฝากติดตามช anel พ่อบ้านตาเหลือกไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการทำหมูกรอบมาลงไว้ให้ชมกันนะครับหลังจากเราตากพัดลมมาหนึ่งคืนแล้วนะครับ เราก็จะเอามาลงถังอบแบบนี้นะครับ ทุกคน เราก็จะใส่ลวดสแตนเลสเสียบด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวหมูไว้นะครับ แขวนบนถังอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน วันนี้เราก็จะอบเตาถ่านอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ ระยะเวลาก็เริ่มแรกก็หนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ ทุกคน นี่เลยนะครับ เราก็เพิ่งเอาหมูลงถังดีนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อบหมูมาได้ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ สีของหนังหมูก็จะเข้มแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน สีก็จะเริ่มแห้งดีนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับ แต่โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอบต่ออีกสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทุกคน นี่นะครับ หมูของเราสวยงามมากเลยนะครับ สีของหนังหมูสวยงามแบบนี้ถือว่าน่าพอใจเลยนะครับ ทุกคนใครที่อยากได้แห้งๆกว่านี้ก็เพิ่มเวลาอบไปนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ คอยสังเกตหนังหมูเป็นระยะนะครับ ทุกคน ระวังหนังหมูจะไหม้จะด้านเสียก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การอบหมูที่นานเกินไปนั้น จะทำให้หนังกับเนื้อนั้นหลุดออกจากกันได้เวลาทอดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานกันด้วยนะครับ หลังจากเราอบหมูจนแห้งเป็นที่พอใจแล้วนะครับ เราก็นำมาแขวนแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำและน้ำมันนะครับ หยดออกมาให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ทุกคน ก่อนที่หมูของเรานั้นจะเย็นตัวลงและเราก็จะเผาขนเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เราก็จะใช้หัวไฟจากแก๊สกระป๋องนะครับ เผาขนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ทุกคน เราก็จะเผาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้หมูของเรานั้นนะครับ มีความพรีเมียมนะครับ ไม่หลงเหลือ ขนหมูติดนะครับ เวลาลงทอดนะครับ การทอดใช้ไฟแรงนะครับ มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำให้หนังหมูนั้นหายไปหมดนะครับ บางครั้งก็จะมีหลงเหลืออยู่ บางคนที่ไม่ชอบก็จะดูไม่สวยงามน่ากินนะครับ ขั้นตอนการเผาขนหมูเก็บรายละเอียดนะครับ เราก็จะรอให้หมูของเราเย็นตัวลงอีกสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากเราออกมาจากถังอบแล้วนะครับ ถ้าหากเราทำตอนร้อนๆเลยนะครับ หนังหมูยังร้อนอยู่ เวลาไปโดนไฟแบบใกล้ๆอย่างนี้ หนังหมูก็จะพองจะด้านเอานะครับ เวลาไปทอด มันก็จะไม่ฟูแบบเสมอกันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เมื่อเผาขนหมูเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทอดก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นไว้ทอดวันต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาคลายเย็นหมูกรอบนะครับ เนื่องจากว่าเราอบเสร็จแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ทอดนะครับ เรามีธุระไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็เลยเอาไว้ทอดวันต่อไปนะครับ ทุกคน เราใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ห่อฟิล์มใส่ตู้เย็นไว้ พอจะใช้นะครับ เราก็เอามาวางไว้ที่อุณหภูมิข้างนอกนะครับ รอสักพักหนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็แขวนไว้ให้หนังหมูมันคลายน้ำออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาลงแช่ในน้ำมันเย็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน อย่าลืมวางตะแกรงรองด้วยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการคลายเย็นหมูนะครับ เพื่อให้น้ำมันนั้นนะครับ ไปไล่ความชื้นของน้ำออกก่อนนะครับ โดยที่น้ำมันนั้นจะค่อยๆร้อนขึ้นมานะครับ เราก็ค่อยๆใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนเลยนะครับ ทุกคน อุณหภูมิก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย องศานะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ การทำหมูกรอบก็สามารถทำได้หลากหลายวิธี เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ หลังจากอบหมูจนหนังแห้งได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำมาทอดขึ้นฟูโดยการราดน้ำมันร้อนๆนะครับ อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศานะครับ ทุกคนนี่นะครับ ก็ตักน้ำมันราดหนังหมูให้พองฟูทั่วแผ่นเลยนะครับ ค่อยๆราดอย่างนี้เลยนะครับ ใครจะใช้วิธียกหรือว่าวิธีวางรองบนตะแกรงก็ได้นะครับ ที่เราเลือกวิธีราดหนังหมูนะครับ เพราะว่าเราอยากให้หมูของเรานะครับ ค่อยๆฟูแบบเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราเอาหนังหมูคว่ำลงแช่น้ำมันเลยนะครับ มันก็จะฟูแบบรวดเร็วมากนะครับ ทุกคน เพราะว่าหมูของเราแห้งมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราราดน้ำมันแบบนี้นะครับ น้ำมันร้อนๆก็จะผ่านหนังหมูแค่แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ มันก็จะฟูแล้วก็หยุดฟูโดยเร็วนะครับ ทุกคน พอเราราดซ้ำแบบเร็วๆ มันก็จะฟูแบบพอดีพอดีเกือบเท่าๆกันทั่วแผ่นนะครับหลังจากที่เราราดจนฟูทั่วแผ่นแล้วนะครับ แล้วเราก็จะคว่ำหนังหมูลงทอดแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ทอดสลับกับส่วนเนื้อกันต่อไปเลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ หลังจากที่เราราดหนังหมูจนพองฟูทั่วแผ่นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาทอดต่อเนื่องกันเลยนะครับ โดยที่เอาตะแกรงวางรองบนกระทะนะครับ แล้วก็คว่ำหนังหมูลงทอดอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาทอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ระหว่างทอดนั้นเราก็พยายามยกขึ้นมาสังเกตด้วยนะครับ ว่าหนังหมูของเรานั้นมันไหม้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหมูของเราค่อนข้างมีแผ่นใหญ่นะครับ ทุกคน วันนี้แผ่นใหญ่สวยงามมากเลยนะครับ เมื่อทอดหนังหมูจนได้ที่นะครับ เราก็นำตะแกรงวางออกนะครับ ทุกคน แล้วเราก็คว่ำส่วนเนื้อลงทอดต่อเลยนะครับ ทุกคน ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเราเอาตะแกรงออกมันจะลงแช่น้ำมันได้ง่ายนะครับ ทอดไปสักพักนะครับ เดี๋ยวเรามาทอดรอบสองกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราทอดรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหมูไปแขวนนะครับ พักหมูให้เย็นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งอุณหภูมิน้ำมันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ คว่ำหนังหมูลงทอดแบบนี้เลยนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เทคนิคการทอดนะครับ ควรมีตะแกรงรองทอดที่ก้นกระทะด้วยนะครับ เพื่อที่หนังหมูจะได้ไม่ไหม้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ เราก็สังเกตหนังหมูเป็นระยะนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชำนาญแล้วนะครับ จะไม่ใช้ตะแกรงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีตะแกรงก็จะช่วยเซฟได้เยอะเลยนะครับทุกคน เวลาเราทอดนะครับ เราจะไม่แช่นานจนเกินไปนะครับ จะยกขึ้นมาเพื่อเช็คดูสีของหนังหมูเป็นระยะนะครับ แล้วก็ดูว่าหนังหมูเริ่มไหม้ไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะทอดส่วนเนื้อต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเร่งไฟไปที่ สองร้อย องศานะครับ โดยที่จะทอดไล่ความชื้นเป็นรอบสุดท้ายนะครับ คว่ำหนังหมูลงแช่ประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วก็ยกขึ้นมาได้อย่างนี้เลยนะครับ